ทำใจได้ครับผมโดยเฉพาะกูอ้นครับผม
เปิดสวมสายขู่ครับ
ทำอะไรใจปลาทองไอ้ปลาทูผมหน่อยครับผม
ไม่หรอกคือที่ยังไม่อยากให้ขายเพราะราคาของมันตกตอนนี้ มันไม่คุ้มอ่ะ
ทำไม
สร้อยเป็น
รอเอ็มมันราคาขึ้นแล้วขาย
สร้อยแม็กซี่สร้อยทองนะครับเฮ้ยสร้อยม่วงเอ้ยสร้อยทอง
ถ้าเงินเย็นก็ถ้าเงินเย็นรอได้ก็รอ
โอเคครับผม
สร้อยเป็นสร้อยทองแอมซี
ผมเห็นครูเขาตั้งแต่ในคลิป
คีซีแล้วก็ ตีบวก7/15
ถ้าย่อยนะเรา
คลิปงานแต่งไง
อ๋อ
อ๋อ
เออยังไม่เคยเห็นครูส่งมาให้ดูมั้งดิ
คลิปงานแต่งอะไร
ครูมีคลิปงานแต่งด้วย
ที่ออกข่าวดังๆเนี่ย
ชาออสเหรอ
ไม่ใช่กูไม่ได้คลิปอะไร
มุกปลาทูนี่
ชาออส7/15แหวน
ไม่ได้อะไรจาก
แทมปัส แล้วก็เป็นแหวนอเวก
ต้องไปเรียก
105
สรุปแล้วไม่ใช่ครูใช่ไหม
แหวนเสกบวก10แล้วก็แหวน
ถ้าเป็นผมว่ารู้สึกดีใจนะที่ผู้ชายโดนอย่างนั้น
เลด บวก 3
กูเดินไปโยนเขาแน่นอนไอ้กูบอกเลย
ผมแอบยิ้มมุมปากเลยครับผมรักยิ้มผมโผล่เลย
เสกบวก 10คนทอง12ทาริส10คนดำ12
พ่อก็สวดจนจบอ่ะ
เอฟเฟเตอร์ท็อป ชามบวก5ชามรีดิว
ปากแกแก่งกล้า
กำไรจอเกาะอุ้ยสวยนะเนี่ยคี11จอเกาะ50แอม1หูยังสวย อันนี้คี11แอม4อุ้ยอันนี้สวยจัด
แลบก๊อตแลบก๊อตแลบก๊อต
หูบวก9ชาออส7อุ้ยอีกข้างหนึ่งเป็น
แลบก๊อตใช่
หูบวก9ชาออส10/15เย็ดเค ชาออ
ถามว่ารู้เรื่องไหมไม่รู้
ไม่รู้อะ
ก็ฟัง
เท้าเป็นเท้าซิกแอม3รู
เพลงเหี้ยเนี่ย
ครับแมน
รัวแบบ
EX 1
1,000 คำโดยที่ไม่ซ้ำกันเลย
มือเป็นมือมาสเตอร์บวก
มันถึงแบบเพลงนี้ถึงแบบว่าสุดยอดมาก
17 แม็กคี 1รู ดีวาย10
แต่ไม่รู้เรื่องเหี้ยเลย
EX 1/5
กูจำได้แค่ท่อนเดียวแรปก่อนแรปก่อน
เข็มขัดเป็นเข็มขัดบวก12
แล้วแม่งก็รัวชิบหายเลย
คอ12คุมเสก155มอเตอร์ไซค์บวก17เลดคี
ตามดีวายดีกว่าแล้วไปตัดตลาดให้มันพัง
จอเกาะ ครับจอเกาะ95นี่คือท็อป
จอย กูจะมีเวทกูจะแบบว่างๆกูก็แวะมาหาพวกผมบ้างนะครู
ได้
ครูแบบลดของไปทำของไว้แค่ลงแบบพาร์ทก็พอครู
จอเกาะ95นี่ท็อปปะ
กูกะจะไม่เล่นเลยเนี่ย
ปะเนี่ย
แล้ว กะไว้แค่แบบลงแบบพาร์ทเล่นๆ
หัวบวก17เลด2รูดีวาย10/15
จะหามากเลยถ้าคุณบอกว่าลงแบบพาร์ทไม่เป็น
แล้วคุณจอยลงแบบพักเลยไหมครับเนี่ย
ชุดมาสเตอร์
มันลืมๆอ่ะ
บวก 17 EX
โอเครู้เรื่องเดี๋ยวผมพักผมลงถึงปัด
เฮ้ย
1/4 แม็กคี1ลู
เอง
ลงไม่
ไอไออะไรนะไอเจขนาดหัวหน้าไอ
โอบ 155
ส่งไปอยู่กับหัวกิ้วเลยหัวกิ้วผมก็
หัวหน้า เออ
อาชีเดียม
ลงไม่เป็น
ซีโอเรายังลงไม่เป็นเลย
โอ้ยโอบสุดอยู่นะ EX 1/5 ดีบาย
อยู่กูเยอะไปวะเดี๋ยวกูโดนด่า เอาไม่อยู่โอเค
ไปนอนเพิ่งไปนอนตอน7
10/15
โมงเอง
เป็นแบบแอมคีคีอีกครั้งหนึ่งเป็นโอบมิด
โอเค ต้องเช็คก่อนเลย
นี่เจมาตั้งแต่กี่โมงวะเนี่ย
ทิล แอมคีคี
โมงเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
EX 1/4
ครึ่งได้มั้ง
ดีบาย10/15
ไอพัดเชเตอร์ทำแล้วพัด
เฮด
ไอตีพี่ไปห้องสอบนะตีพี่ทำคะแนนนะรอบเนี้ย
ครูจอยครับ
กูขอฟาร์มก่อนเลยกูยังไม่ได้ฟาร์มกูเพิ่งได้ฟาร์ม
ครูจอย
อืม
เพิ่งทำตัวแกเสร็จ
มาจากกิวนี้นะครับ
กูไม่ขายตัวก็ได้นะครับ
นัวเนียครับ
ทำไม
ตัว
นัวเนีย
ครูไม่ขายตัวล่ะครับ
ละครตัวละครตัวละคร
เอาเนียโนหนึ่งครับ
ไม่ขายตัวละครอ่ะยังไงก็หาได้หมด
นัวเนียทางใจครับ
ครูมีซีรีส์เรื่องใหม่น่าดูครู
ยังไงอ่ะ
กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย
เรื่องอะไรวะ รหัสลับข้ามเวลาครู
ใน Netflix เหรอ